คน ค่อนไปทางมันนิดๆนะคะ คือแทบแบบว่าเวลาล้างหน้าคือแทบจะสัมผัสไม่ได้แล้วอะทุกคนว่ามีสิวผดนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ แนะนำมากๆ แล้วมันเหมาะสมสำหรับคนผิวแพ้ง่ายด้วยนะคะ ตัวนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tiny beam Channel นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดู skincare ที่บีมใช้กันนะคะว่า มีตัวไหนบ้างนะคะ แล้วก็ตัวไหนที่แบบน่าสนใจที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่บีมใช้แล้วต้องซื้อซ้ำนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ แต่บีจะบอกก่อนนะคะว่าผิวหน้าของบีเป็นผิวแบบผิวผสมนะคะ ทุกคน ค่อนไปทางมันนิดๆนะคะ แล้วก็ผิวหน้าของคนเรามันจะแตกต่างกันนะคะ เวลาใช้ผลิตภัณฑ์หรือ skincare ตัวไหนที่แบบว่ามันได้ผลกับเรา บางคนอาจจะแบบแพ้อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน แล้วบีก็ผิวแพ้ง่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวมามาดูกันเลยนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ ตัวแรกเลยก็จะเป็นตัว ที่ล้างหน้าเลยนะคะ ที่ล้างหน้าตัวนี้นะคะ ทุกคนเห็นหรือเปล่า เป็นของ Kiehl's นะคะ ตัวนี้มันจะช่วยบีชอบเวลาที่ล้างหน้าแล้วแบบมันจะช่วยให้หน้าเราชุ่มชื้นนะคะแล้วแบบว่าเหมือนมันเคลือบหน้าเราอะทุกคนมันจะล้างแล้วมันก็จะเป็นลื่นๆนะคะแล้วมันจะรู้สึกแบบสะอาดมากๆนะคะแต่บีจะใช้ไปกับตัวนี้นะคะ ทุกคนตัวนี้ก็คือ Foreo นะคะ Luna ทู ตัวนี้บีจะใช้คู่กับตัวนี้นะคะ ก็คือปั๊ม ไปปั๊มหนึ่งตรงนี้แล้วก็ถูให้ทั่วหน้าเลยนะคะ ทุกคน ตัวนี้มันจะมีแบบระดับในการสั่นนะคะ บีจะใช้ประมาณ สองถึงสาม นะคะ ก็คือเบาเบานิดนึงนะคะ ตัวสองตัวนี้แนะนำมากเลยนะคะ ทุกคนมันคู่กันแล้วมันทำงานได้ work มากๆ ส่วนตัวต่อไปบีให้เป็นตัวนี้แล้วกันค่ะของ Kiehl's อีกเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เลย เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นโทนเนอร์นะคะทุกคน เป็น for normal to oily skin นะคะ ตัวนี้ดีมากนะทุกคน ทุกคนน่าจะรู้จักกันนะ ตัวนี้ มันค่อนข้างที่จะดังนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ รู้สึกว่าใช้แล้วดีนะคะ บีชอบหลังจากที่บีใช้แล้วอ่ะ บีรู้สึกว่า หน้ามันแบบดีขึ้นนะทุกคน แล้วมันแบบ มันรู้สึก สดชื่น รู้สึกแบบว่าหน้าเราใสขึ้นอะทุกคน ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่ว่าเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆนะคะ ตัวต่อไปเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ ในนามของน้ำตบนะคะ ก็คือ Origins นะคะ Mega Mushroom ตัวนี้เลย คือดีมากๆนะคะ ทุกคน ตัวนี้เป็นแบบลูกรักเลยนะคะ มีแบบเคยแพ้ครีมครั้งหนึ่งนะคะ แบบตอนนั้นอะคือดู review ตัวไหนก็จะแบบว่าอยากใช้ตามอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วคือ ตอนนั้นแพ้เป็นผดแบบเต็มหน้าเลยนะคะ แล้วคือตอนนั้นมีรู้สึกแย่มากๆ เป็นครั้งแรกที่มีเป็นสิวผดนะคะ แล้วแบบเยอะมากขึ้นแบบทั้งหน้าเลย ตอนนั้นตอนแรกเลยนะคะ แม่บอกว่าให้ใช้ไข่ขาวใช่ไหมแบบมาร์คไข่ขาวอะทุกคน แล้วก็สักพักหนึ่งมันก็เหมือนจะดีขึ้นนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะคะ เราก็เลยใช้เป็นตัวนี้นะคะ ไปประมาณสองอาทิตย์นะคะ ตัวนี้เลยตัวเดียวเลยนะทุกคน คือ ไม่ใช้ที่ล้างหน้าหรือว่าครีมตัวอื่นเลยนะคะ นอกจากตัวนี้ ใช้เป็นน้ำตบตัวนี้เลยไปกับสำลีนะคะ ใช้กับสำลีแล้วก็แบบ เช็ดเช็ดให้ทั่วหน้านะคะทุกคน ผ่านไปสองอาทิตย์ รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะ คือสิวผด คือแทบแบบว่าเวลาล้างหน้าคือแทบจะสัมผัสไม่ได้แล้วอะทุกคนว่ามีสิวผดนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ แนะนำมากๆ แล้วมันเหมาะสมสำหรับคนผิวแพ้ง่ายด้วยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะ ทุกคนน่าจะ รู้จักกันหรือเปล่า ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นของ Caudelie นะคะ เป็นเซรั่ม ตัวนี้จะช่วยเรื่องรอยสิวนะคะ แล้วก็รอยแดงนะคะทุกคน ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสด้วยนะคะ ตัวนี้ ดีมากๆนะคะ เนื้อเขาจะเป็นสีขาวขุ่นๆ ตัวนี้คือแบบครีมจะหมดแล้วอะทุกคนแบบเหลือนิดเดียวจริงๆอะคือใช้จริงๆนะคะทุกคน นี่ ตัวนี้ก็แนะนำนะคะ ตัวนี้ลดรอยสิวดีมากๆเลย ต่อไปเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือแบบเหลือน้ำนิดเดียวทุกคนเห็นปะ คือเหลือนิดเดียวจริงๆนะคะ ยังไม่ได้แบบซื้อมาใหม่นะคะ ใช้ให้หมดก่อน ตัวนี้เป็น Biotherm นะคะ Biotherm เป็น Life Plankton นะคะ ตัวนี้ดีมากๆนะทุกคน เป็นน้ำตบ คือบีจะใช้น้ำตบสองอันนะคะ แต่ตัวนี้บีจะใช้แค่บางวัน วันที่บีออกไปเจออะไร ฝุ่นหรืออะไรอย่างนี้เยอะๆนะคะ เราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ในการกู้หน้า เพราะว่า รู้สึกว่าตัวเนี้ยเวลาใช้เราชอบกลิ่นมันอะทุกคน แล้วกลิ่นมันแบบหอมนะคะ แล้วเวลาใช้แล้วมันรู้สึกแบบเฟรชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ตัวนี้เลย ดีมากๆนะคะทุกคน มันช่วยให้ผิวกระจ่างใสด้วยนะคะ ตัวนี้ ตัวต่อไปเป็นเซรั่มเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นของ Kiehl's นะคะทุกคน บีจะใช้แบรนด์ของ Kiehl's ค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวนี้เป็น Kiehl's Clearly Corrective Dark Spot Solution นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ช่วยเรื่อง ตัวนี้นะคะ เห็นหรือเปล่า ตัวนี้ช่วยเรื่องรอยสิวนะคะ รอยแดงนะคะ แบบว่า จุดเด่นของเขาคือช่วยเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะคะทุกคน แล้วบีชอบตัวนี้มากๆ ตัวนี้บีรู้สึกว่าใช้แล้วอ่ะทุกคนไม่ต้องใช้ที่แต้มสิวเลยนะคะ ตัวนี้ มันดีมากๆนะคะ เขาจะเป็น เนื้อแบบอย่างนี้นะคะ เป็นน้ำใสๆอย่างนี้นะคะ นี่ ตัวนี้บีแนะนำมากๆนะสำหรับใช้ในการแบบลบรอยสิวมันเห็นผลจริงๆนะคะ นี่คือเห็นผลแบบเห็นผลเร็วเหมือนกันนะ ตัวเนี้ย ส่วนตัวนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวใหม่นะคะทุกคนเป็น Estée Lauder ตัวนี้เป็น Night Repair นะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ ตัวเดิมมันจะเป็นแค่สีน้ำตาลเข้มแบบนี้ทั้งขวดนะคะ แต่ตัวนี้จะออกเป็นสีเหลืองๆอ่ะทุกคนจะค่อนข้างแตกต่างกันนิดนึง แต่บีอะชอบตัวนี้นะ มันรู้สึกแบบว่า รอยตีนกาหรือรอยแบบ ตรงตาเราอะทุกคนริ้วรอยอะมันจะช่วยลดลงนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ช่วยซ่อมแซมผิวเราเวลาเราไปแบบ บุกเบิกมาจากที่ไหนอะไรเงี้ยทุกคนเวลาเราไปเที่ยวอะไรเงี้ยเจอ มลภาวะอะไรหนักๆนะคะ ตัวนี้จะช่วยเรานะคะ เพราะมันเป็น Night Repair แล้วก็ใช้แค่ตอนกลางคืนนะคะ ทุกคนตัวนี้เลย แนะนำมากๆนะคะ ตัวนี้ต้องไปตำนะทุกคน ส่วนตัวต่อไปเป็น Doctor Jart นะคะ Doctor Jart ตัวนี้เลยนะ ตัวนี้ texture เขาจะเป็น สีเขียวแบบ นวลๆอย่างนี้นะทุกคน เป็นสีเขียวแบบว่าอะโวคาโดนะคะ เป็นแบบนี้เลย ดีมากๆนะคะ ตัวนี้เหมือนกันนะ ตัวนี้เป็น Moisturizer นะคะ Tiger Grass Cream ตัวนี้ดีมากๆนะคะทุกคน เป็นแบบ นี่มันช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสนะคะ ตัวนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นของ Doctor Jart เหมือนกันนะคะ แต่สีจะเป็นสีขาวเนาะ ตัวเมื่อกี้เป็นสีเขียวเข้มขาวนะคะ ตัวนี้เป็นฝาสีเขียวนะ ตัวนี้ก็เป็น Moisturizer เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้มีใช้เป็นตอนกลางคืนนะทุกคน ใช้หลังใช้เซรั่มเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็น Teatreement นะคะ Moisturizer ตัวนี้ อืม ตัวนี้บีคิดว่าเขาน่าจะช่วยเรื่องแบบ สิวเราหรือเปล่าอ่ะทุกคนตัวเนี้ย นี่นะคะตัวนี้ ตัวนี้เป็นกันแดดนะคะ เป็นกันแดดเนาะของ TATCHA ทุกคนเห็นหรือเปล่า โอเค เป็นกันแดดของ TATCHA นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ดีนะคะ ตัวนี้เป็น SPF สามสิบห้า พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้บีชอบนะบีชอบ texture เขานะคะ texture เขาเป็นแบบเนื้อขาวขุ่นๆอย่างนี้นะทุกคน พอทาแล้วอ่ะทุกคนมันเหมือนเราทากันแดดแล้วแบบเหมือนหน้าเราขาวไปอีกนิดนึงอะค่ะ ที่เหนือกว่าผิวเรานิดนึงนะคะ ตัวนี้บีชอบมากๆนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปเป็นตัวนี้นะคะ ลูกรักอีกแล้วนะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็น La Roche-Posay นะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องรอยสิว รู้สึกว่า เขาน่าจะช่วยเรื่องสิวอักเสบเยอะนะคะซะส่วนใหญ่ตัวนี้นะ ช่วยเรื่องสิวอักเสบแล้วก็สิวหัวดำอะไรอย่างนี้นะคะ สิวอุดตันนะคะ บีจะใช้ตัวนี้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะคะทุกคน หลังจากที่ใช้ พวกนี้ไปแล้วนะคะ ตัวนี้บีรู้สึกว่าบีเห็นผลเขาชัดเจนนะ ค่อนข้างชัดเลยนะเนี้ยมันจะเวลาที่เราใช้อะค่ะ มันจะไม่ได้แค่แบบให้สิวออกมาแล้วแบบเป็นซ้ำนะทุกคน แต่ตัวนี้มันจะเหมือนช่วยฆ่าเชื้อสิวด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ให้สิวขึ้นที่เดิมนะคะทุกคน นี่แล้วก็สิวมันจะขึ้นยากมากๆ แต่ที่เราใช้ตัวนี้ไปแล้วนะคะ นี่ตัวนี้เลย ทุกคนคือตัวนี้ต้องโดนแล้วจริงๆนะคะ ไม่ไม่ได้แล้วจริงๆ ตัวนี้ต้องได้แล้วนะคะ ทุกคน ตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ มีแนะนำมากๆนะตัวนี้ คือเป็นลูกรักมากๆนะคะ ขาดไม่ได้เลย คือต้องซื้อซ้ำนะคะ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ เป็น นี่นะคะ ตัวนี้เป็นน้ำแร่นะคะ สเปรย์น้ำแร่ของอีเวียนนะคะ ตัวนี้ดีมากๆนะคะ ทุกคน ตัวนี้บีชอบแบบ พกไปด้วยเวลาที่บีไปเที่ยวหรือว่านั่งรถไกลๆนะคะ เวลาที่หน้าเรามันอย่างเงี้ย ทุกคนเราสามารถฉีดได้ตลอดเลยนะคะ แล้วแบบมันช่วยให้เรา หน้าไม่มัน แล้วก็เวลาเรานอนไปกับรถอะค่ะ เวลาเราตื่นมาหน้ามันจะบวมๆ แล้วมันจะแบบรู้สึกงัวเงียง่วงตลอดเวลาทุกคน แต่พอฉีดอันนี้แล้วมันจะรู้สึกแบบสดชื่น รู้สึกแบบตื่นนะคะ ทุกคน ตัวนี้เลยนะ อีเวียน ต่อไปเป็นตัวนี้นะคะ Dr. jart ตัวนี้คือรักมากๆนะคะ ตัวนี้ Dr. jart ตัวนี้เลยนะ ตัวนี้เป็นเบสเขียวนะคะ ทุกคน เป็นเบสเขียวที่ คือไม่ต้องใช้รองพื้นเลยนะคะ แค่ใช้แป้งหลังจากที่ทาเขาเสร็จแค่นั้นเลยค่ะ ทุกคน เราแบบแต่งหน้าติดแล้วคือดีค่ะ ตัวนี้เป็น Cicapair นะคะ Tiger Grass Color Correcting Treatment นะคะ ตัวนี้ดีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเบสเขียวนะคะ texture เขาจะเป็นอย่างนี้นะ นี่ texture เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นน้ำน้ำเขียวๆเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ของ Dr. jart สีเขียวเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะค่อนข้างเหลวกว่านะคะ ทุกคน แล้ววิธีใช้อ่ะ มีแนะนำให้เอานิ้วอ่ะ ตักขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วก็ทาตรงหลังมือก่อนนะคะ แล้วค่อยมาทาตรงหน้าเรา เพราะว่าถ้าเราแต้มจากในกระปุกแล้วมาทาตรงหน้าเราเลยอ่ะ มันจะเยอะเกินไปนะคะ ทุกคน แล้วมันก็จะ ขาวเกินไปนะคะ มันก็จะไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้แนะนำมากๆนะคะ คือ เป็นลูกรักแบบว่ารักมากๆจริงๆค่ะ ตัวนี้แนะนำเลย อยากให้ทุกคนลองใช้มากๆนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็อันนี้เป็นสำลีที่วิใช้นะคะ ทุกคน สำลีที่วิใช้กับโทนเนอร์ หรือพวกน้ำตบอย่างนี้นะคะ วิจะใช้สำลีตัวนี้เลย เป็นของเกาหลีนะคะ ทุกคน แล้วมันก็มีแต่ภาษาเกาหลี ซึ่งบีอ่านไม่ออกนะคะ ตัวนี้มันจะติดกันมาสองแผ่นนะทุกคน แล้วมันจะแยกออกมาได้ด้วยนะคะ คือแยกมาเป็นอีกแผ่นหนึ่ง เราก็จะเทพวกน้ำตบหรือว่าโทนเนอร์ลงไปนะคะ มันจะกระจายแบบ ทั่วเลยนะคะ แล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดนะทุกคน แล้วมันนิ่มมากๆนะคะ มันไม่ได้เป็นขนนะทุกคน มันไม่ทำให้เกิดสิวนะคะ Outline นะคะ ตัวนี้คือ อะไรนะ ตัวนี้คือ ที่นวดหน้านะคะทุกคนนี่ เนี่ยเขาแบบตะมุตะมิมากนะทุกคนตัวนี้แบบน่ารักมากๆนะคะ มัน พกไปที่ไหนก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นที่นวดหน้าเราก็จะนวดแบบขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้แบบ ตรงเนี้ยทุกคนเขาทำมาเพื่อให้เราแบบทำตรงกรามนะคะ ให้มันให้มันดีขึ้นเนาะให้มันแบบเล็กลงอะไรเงี้ย แต่เราก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันช่วยจริงๆไหมเพราะว่านี่เพิ่งซื้อมาลองนะคะ เห็นเขาหน้าตาน่ารักนะคะ เราคิดว่าแบบพกไปทุกที่ได้นะคะ เป็นของเล่นใหม่ไปเลยเนาะ โอเค ต่อไปเป็นตัวนี้นะคะ นี่ทุกคนดูนะ อันนี้ใช้จริงๆนะคะ คือจะหมดขวดแล้วจริงๆนะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็น Bioderma นะคะ ตัวนี้เป็น cleansing water นะคะ แล้วดีมากๆนะทุกคน ตัวนี้คือบีมแนะนำมากๆนะในการเช็ดเครื่องสำอางนะคะ เพราะว่า เบียจะเป็นคนแพ้ไอ cleansing จะแพ้เร็วมากๆ ใช้แบบครั้งสองครั้งนี่จะรู้เลยค่ะว่าแพ้อะไรเงี้ย แต่ตัวนี้บีใช้แบบตั้งแต่ครั้งแรกเลยคือไม่แพ้นะคะ ตัวนี้ บีชอบมากๆนะคะ แล้วบีก็ขาดเขาไม่ได้เลยบีไม่คิดจะเปลี่ยนแบรนด์ด้วยนะคะ ต่อไปเป็น มาร์คที่มาร์คปากนะคะทุกคน ตัวนี้เป็นของเกาหลีนะคะ ทุกคนหลายคนน่าจะรู้จักนะ ตัวนี้ บีชอบกลิ่นเขามากๆนะคะ ทุกคนกลิ่นเขาดีมากๆนะคะ หอมมากคือแบบทาแล้วแบบได้กลิ่นอยู่เลยอะทุกคน ตัวนี้แนะนำนะคะ เวลาที่ปากเราคล้ำหรือว่าแตกอะทุกคนใช้ตัวนี้มาร์กตอนกลางคืนอย่างเดียวเลยนะคะ หรือว่าจะมาร์กตอนที่เราแบบแต่งหน้าแล้วเราอยากมาร์กปากไว้รออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้ดีมากๆนะ มันทำให้ปากเราไม่ดำคล้ำนะคะ แล้วก็ไม่แตกง่ายด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ เนี่ยมันช่วยได้เยอะนะคะ เนี่ยมาร์กก่อนนอนอะไรเงี้ยนี่สองตัวนี้เลย แบรนด์เดียวกันนะคะทุกคน ดีมากๆ ตัวต่อไปเป็นตัวนี้นะคะทุกคน ตัวนี้เป็นเจลแต้มสิวนะคะของ Dragon Blush นะคะนี้เป็น เจลแต้มสิวรอยแดงรอยดำอะไรบนหน้าเรานะคะ ตัวนี้วิวรู้สึกว่าวิวเห็นผลนะ เวลาที่วิวใช้มันนะคะ ตัวนี้ แต่ว่าเจลแต้มสิวตอนนี้คือวิวไม่ใช้แล้วนะทุกคน คือเลิกใช้แล้วนะคะ ไปตั้งแต่แบบห้าเดือนแล้วนะคะ คือไม่ใช้เจลแต้มสิวเลย เวลาเป็นสิวก็คือใช้แค่เซรั่มอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ช่วยแค่นั้นนะคะทุกคน ตัวนี้เป็น Hiruscar นะคะ นี่เลย Hiruscar ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นเจลแต้มสิวลดรอยแดงรอยดำเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างเห็นผลนะทุกคน ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่ต้องใช้เวลา ตัวนี้เป็นลิปนะคะ เป็นลิปของ Bobbi Brown นะคะ ตัวนี้บีชอบมากๆนะทุกคน คือแบบไปไหนต้องพกอะ่ะ นี่เป็นอย่างนี้นะคะ สีเขาเป็นอย่างนี้นะ นี่เลย บีชอบตรงที่ว่าเวลาที่เราทาเข้าไปนะทุกคนมันจะยังไม่ออกสีนะคะ แต่พอทิ้งไว้สักพักหนึ่งสีมันก็จะเริ่มแบบเป็นชมพู แล้วมันเป็นชมพูที่เหมือนสีปากเราจริงๆนะคะ ที่แบบไม่ได้เป็นชมพูแบบเหมือนลิปสติกอื่นๆนะคะ ทุกคนตัวนี้จะเป็นสีชมพูแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ น้องๆอะไรอย่างนี้นะคะ ทาไปโรงเรียนได้เลยครูจับไม่ได้แน่นอนนะคะ ของ Dior นะคะ ตัวนี้เป็นลิปของ Dior นะ ตัวนี้ตัวนี้ก็ดีนะคะทุกคนดีพอๆกับตัวนี้เลย แต่ว่าส่วนตัวบีชอบตัวนี้นะ ตัวนี้บีก็ชอบสีเขานะทุกคน แล้วก็เวลาทาแบบมันช่วยให้ปากเราไม่ดำคล้ำด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ อันนี้คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะทุกคน คือแบบ บีชอบมากๆ แล้วเป็นสิ่งที่บีถ้าบีไม่ได้ทาคือบีจะนอนไม่หลับนะทุกคนสำหรับตัวนี้นะ นี่ อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วแน่ๆ ยาสามัญประจำบ้านนะคะผงพิเศษนะคะ ตาล่มชูชีพนะคะ ตัวนี้ดีมากๆนะทุกคนแบบบีพอกทุกวันเลยนะ เวลาที่บีแบบ ก่อนนอนอะไรอย่างนี้นะคะ จะเอาไปใส่น้ำแล้วก็ทาพอกนะคะ เพราะว่าบีแบบมีรอยสิวนิดนึงนะคะทุกคน แล้วก็เวลาที่บีเป็นสิวอักเสบช่วงแบบเป็นประจำเดือนอะไรอย่างนี้นะคะ จะมีสิวอักเสบขึ้นมาที่คางอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ไปใส่น้ำแล้วก็มาพอกตรงที่เป็นสิวนะคะ ทุกคนมันช่วยได้เยอะนะ skincare ที่บีคิดว่าดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบ นี้นะคะ บีคิดว่ามีตัวนี้นะ บีให้เป็นตัวนี้เลยเป็นตัวแรกนะคะ นี่นะคะทุกคนบีให้เป็นเซตนี้เลยนะคะเดี๋ยวขยับมาให้ทุกคนเห็นกันนิดนึง บีให้เป็นเซตนี้เลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ให้เขาเป็น the best เลยนะคะ เพราะว่า คิดว่าเซตนี้มันช่วยให้เราแบบสิวขึ้นแบบยากอะทุกคนจากที่เราแบบสิวขึ้นง่ายมาก คือใช้อะไรก็แพ้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วบีเป็นคนที่แพ้ง่าย คือเป็นสิวตั้งแต่ช่วงมัธยมอยู่แล้วนะคะ แล้วคือบีก็เคยรักษาแบบกับหมอนะทุกคน แต่พอบีย้ายมาที่นี่ใช่ไหมคะ บีย้ายมาที่อเมริกา แล้วก็แบบ คือเราจะซื้อแบบทุกเดือนมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็เลยแบบไม่ได้ใช้ นะคะ แล้วสักพักหนึ่งคือหน้าเรามันก็เริ่มแบบไม่ชินกับสภาพหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะ มันก็เริ่มแบบสิวขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยต้องหาครีมมาใช้นะคะ แล้วก็บีก็รู้สึกว่าครีมพวกนี้มันช่วยบีได้เยอะนะคะทุกคน จากที่แบบเป็นคนสิวผิวแพ้ง่าย ก็คือกลายเป็นคนแบบ วันที่มีประจำเดือนก็จะเป็นสิวอะไรอย่างนี้นะคะ นอนดึกแค่ไหนก็ไม่มีสิวนะคะ แต่ก่อนคือเป็นสิวเยอะมากนะทุกคน นอนดึกอะไรอย่างนี้ตื่นเช้ามาคือต้องมีนะคะ ทุกคน ถ้าไม่มีนี่คือแปลกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็ทุกคนอยากดูคลิปอะไรเม้นไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ส่วน skincare พวกนี้เดี๋ยวบีแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ว่าซื้อจากที่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ หรือมีอะไรแบบอยากรู้เกี่ยวกับ skincare ก็พิมพ์เม้นต์ด้านล่างไว้เลยนะคะเดี๋ยวบีมาตอบนะคะทุกคน แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขมากๆนะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะ ทุกคนแล้วเป็นปีที่โควิดจะหายไปนะคะ เพราะว่าขี้เกียจล็อกดาวน์แล้วนะคะ ทุกคนคือล็อกดาวน์แบบไม่ไหวแล้วนะคะ ล็อกดาวน์สองสามรอบแล้วนะคะ คือไม่เอาแล้วนะคะ ปีหน้าก็ขอให้หายไปนะคะโควิดเนาะทุกคนจะได้แบบกลับไปใช้ชีวิตปกตินะคะ ไปเที่ยวไปทำงานนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่นะคะ